เอาอีกแล้วหาเรื่องกันอีกแล้ว
ฮะ
เอาไงดี
ตายหมด
เอาไงแมทเมียไม่รู้หรอก
ตะเมฆไปไหมเอาดีๆเอาดีๆ
พี่เป็นคนขึ้นพวกผมเป็นคนถ่าย
พี่ได้หมดอ่ะ
โอ้เดี๋ยวก็ตายหมู่
ไม่โพโพเอาเรานั่งอยู่ข้างล่างเอาเปล่าให้ตะเมฆขึ้นคนเดียวก็ได้เอาเอาเอาเปล่าได้นะ
ได้หมดอ่ะ
รอได้
แล้วเดี๋ยวนั่งทำคลิปร้องล่าง
เอาปะ เดี๋ยวขอถามสเปคตะเมฆถ้าเกิดสมมติว่าได้เลือก
หืม
โอ้โหนมไม่ใหญ่พี่เมฆผมเรียกให้เลย
มึงถูกต้องเลย ทางกูเลย
ถามถามหน่อยดิว่าเป็นเป็นไงถ้าเกิดจะเอา
หืม
รูปร่างขอรูปร่างก่อน
ขาวขาว
พี่จำอีที่อีที่โกนหมอยพี่ได้ปะ
อวบ
อุ้ย
นั่นแหละคือสเปคพี่เมฆ
กูไม่รู้ นะตะเมฆสเปคเป็นยังไงขาวอวบ
ขาวอวบนมใหญ่
เออนั่นแหละ
นมนมเป็นไงนม
นมต้องใหญ่ที่สุด
นมต้องใหญ่ยานช่างมัน
ช่างมัน
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยจริงเหรอ
อืม
ยานช่างมันนมต้องใหญ่
ห้าสิบหก ห้าสิบหกสิบนี่สบาย
เฮ้ยต้องระดับแปดร้อยพันซีซีเลย
โอ้โห พันซีซี พันซีซีเลยเหรอ
โอ้โหโหดที่บ้าเลยเนี่ย
เชื่อผมดิเดี๋ยวเกมนะ
ไม่ไม่เอาเอาอย่างนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดไปอ่ะไปได้อยู่มันจะพอมีเวลาอยู่เมื่อกี้ไอ้เป้บอกว่า ถ้าลูกค้าไม่เยอะก็ยังไม่ต้องเข้าก็ได้ไงเอาปะล่ะสักชั่วโมงหนึ่ง
อืม
พี่จะไปเหรอ
หรือว่าไง
พี่ได้หมดอ่ะ
พี่เลี้ยงป่ะ
มันมีมันมีสอง
ฮะ
พี่เลี้ยงมาละ
มันมี
โอเลี้ยงว่าอะไรกู
ห้าชั้นไหมล่ะ
สั่ง
ไปฮะลองวนห้าชั้นไป
เออลองแม่ลองไปวนวนไปห้าชั้นเดี๋ยวลองพาตาเมฆไปตาเมฆเคยไปยังไหมอ่ะ
ไม่มึงเอาจริงเหรอ ใช่
อ้าวเคยไปกับใคร
กับมึงไง
เฮ้ย ใช่เหรอ
นี่ไงอ่ะ
ผมไม่เคยไปกับพี่
ได้ไอ้แมนเนี่ย
โอ้ไม่เคยไปกับพี่
โอ้ยสัตว์
ดีผมไม่มี
เขาเปิดเขาเปิดตอนไหนตาเมฆ
โอ้ยโอ้มึงตัวดีไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้โห
ตาเมฆเขาเปิดตอนไหนห้าชั้น
นะ ไม่รู้เหมือนกันวะ
ตอนตอนนั้นที่ตาเมฆไปไปตอนไหนดึก
ตอนนั้น ไปตอนคืนนี้
อ๋อ กลางวันนี่น้ำแรกนะ ใช่ป่ะ
เออว่ะกูอยากลองเหมือนกันแม่งน้ำแรกเป็นไงวะ
เป็นไง
ยกของ
เฮียทำไมทำไมตาเมฆโอ้โหสุดจริงอ่ะมึงมึงว่าตาเมฆสุดป่ะ
โอ้สุดยอด
เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีพวกไซส์เรืองไซส์ลายอะไรพวกนี้นะ
แบบมาในโทรศัพท์เลยอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ยเอาวะสี่สี่ต่อหนึ่งอะ
โอ้
อุ้ย
โห โอ้โห
ทำไมพี่จังไรจังไรจังไร
ฮะ
พี่จัง
เกินไป
ไม่ใช่พี่ไปตายอดตายอย่างมาจากไหน
แต่แม่งไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวว่าอะไร
ไม่กูอยากลอง swinging มาก
โอ้โห โอ้ยเก่ง
แต่แต่กูขอก่อนนะ
ฮะ
กูเล็ก
ไปจริงไหมเอาดีๆ
ฮะ
ไปจริงไหม
ได้หมดเลย
ดูไหมจะดูไหมเอาดูดูดูไอ้นี่ว่าสาว sideline อะไรพวกนี้ด้วย
ไม่ไม่กูเปลี่ยนเออเอาเอาแบบ sideline ดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดู
เชื่อกูดิ
เออเดี๋ยวเปิด
เอาแบบ sideline ดีกว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แบบโทรสั่งมาเลยอ่ะ
จัดให้จัดให้เดี๋ยวจัดให้เลย
พี่อิมด่ามาไม่รู้นะ
จัดให้เดี๋ยวจัดให้
เมียกูไม่รู้หรอกมันจะรู้ได้ไงกูบ้า
พี่มาตีอะไรผมเขินเฉย
อาจจะ อาจจะรู้ก็ได้
อยากลอง swinging อ่ะ
โอ้ สุดจัด
พี่แม่งโหดยิ่งหายเลย
แล้วแม่เอาพื้นที่แถวไหนดิมีมีอยู่ไหนมีมีมี ไอ้เชี่ยเน็ตไม่มีหรอวะ
มึงใช้อะไรเหมือนกูเลยเนี่ยอะไรวะ
โอ้ยตะเมฆ
นะ
พี่ ดูเลย
เฮ้ย
มีมีราคาราคาบอกด้วยอ่ะเออ
เออว่ะ กี่น้ำวะเนี่ย
เจ้าคนไหนเดี๋ยวจะเข้าให้ดู
นะ โอ้โห
คนนี้อ่ะ
ตามกูเลย
พันห้าอ่ะ
เอ้ยพันห้านี่เละ
แล้วมีเงินเหรอ
ไหนไหนไหนดูหน้าดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนให้เดี๋ยวเลื่อนให้
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่มีมีมีเงินถึงเหรอวันนี้
มึงมาด้วยกลัวอะไรแล้ว
เดี๋ยวเลื่อนให้โอ้โห
เกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
เฮ้ยกูขอดูหน่อย
เอาดูดูดู
มึงเลยทางกูเลยเนี่ย
เลื่อนเลื่อนไปซ้ายเอ้ยเลื่อนไปซ้ายเออเลื่อนไปซ้าย
เนี่ย
โอ้ยใช่ปะเนี่ย
โอ้ยไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
หน้าไม่ให้อ่ะ
เอาโอเคโอเคเปลี่ยนใหม่
ไม่เอา เอาเปลี่ยนมาเปลี่ยนมา
ไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเลือกให้ตาเมฆเองว่าตาเมฆต้องประมาณไหน เดี๋ยวกูหาโอ้โหกูว่านี่แน่เลยไอ้สัตว์เอ้ย ได้ปะใช่ปะ
มัน มันจะเหมือนในรูปหรือเปล่าวะ
เหมือนอันนี้เหมือนจริง
เหรอ
เออ
แล้วมันคาดตาทำไมวะเนี่ย
อ๋อมันเห็นหน้าไง
โอ้โหทางกูเลยเนี่ยโอ้
ได้ปะโอ้โห ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม ได้ไหม
ซีดเลยซีดเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พี่ลองโทรดิโทรดิ
ได้ไหม
นัดไปบ้านพี่ตั้มอ่ะ
ไม่ได้ว่ะ
เอ้ยจะเหี้ยนะมันจะเหี้ยอะไรวะกูเก็บกระจกเหรอไอ้สัส
หมดแล้วอ่ะ
เมฆ คนไหน
เฮ้ย
โอ้โหนี่นี่นี่ได้นี่ได้
ฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไหน
พันสาม ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ถูกไปไม่เอา
แป๊บนึงไม่นึง
ว่ามันถูกไปอ่ะ
ถูกไปเอาพันอ่าอีนี่พันหก
อืม
อีนี่พันหก
เฮ้ยหัวนมชมพู
เดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวโอ้โหมือหวาเจ๊เดี๋ยวเลื่อนให้ดู
อืม โอ้มันคาดตาทำโอ้
โอ้โห
ยโอ้โห ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ชอบ
เอาไม่เอาอีกเอา
เอ้า
มือบอลที่หายเลย
ไม่ใช่ทางกูเลยอย่างเงี้ย
เอาเหรอสรุปว่าไม่ไม่โอเค อ่ะพวกนี้ไม่ได้ใช่ปะ เอาสรรพคุณไหมสรรพคุณเดี๋ยวอ่านสรรพคุณให้ฟัง
นะ
อันนี้ อืมอ่ะสรรพคุณอ่านดิอ่านอ่าน
นะ
สรรพคุณมีอะไรบ้าง
อันไหน ใครสายไหนไม่รู้หนูสายเย็ด
สรรพคุณเป็นไง
เฮ้ย พันสามสี่สิบนาทีหนึ่งน้ำมันไม่มีสี่คนให้สี่คน มั่งเลยวะ
โอ้โหเยี่ยโคตรยาก
เฮ้ยกูมีความสุขน้องๆก็ต้องมีความสุขดิ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรรอได้
ผมรอได้
เอามาเหม่อช่วยนะคนละห้าร้อยเนี่ยเอาป่ะเอาป่ะ
โอ้ ยไม่เอาไม่เอาเก็บตังค์ไว้กินขนมดีกว่า
ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเกมมาใครมีส่วน
หน้าไม่สวย
ไม่ให้ให้อ่านดูสรรพคุณเนี่ยว่าแต่ละ
ร่วม
ไม่ไม่
คนเป็นยังไงอะไรเงี้ย
คนนี้มันไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเหรอ
เออ
ต้องต้องแบบไหนต้องแบบไหน
นี่ไงริมเลริมเล
คือแบบนี้นี่ไม่ผ่านนี่คือสเปคตะเมฆนี่โคตรสูงเลยนะ
อืม หน้าตาไม่ได้
หน้าตาไม่ได้ต้องยังไงวะ
หีเท่าหน้า
เฮ้ยนี่ทางกูเลยนี่
ไหน
เฮ้ยพันเดียวไอ้สัตว์
จริงปะเนี่ย
อุ้ย ถูกใจ
เฮ้ย
เฮ้ยฝรั่งปะเนี่ย
ทางกูเลย เฮ้ยพันเดียวอ่ะ
ดูสรรพคุณสรรพคุณ
โซเฟีย
สรรพคุณ
เจ้าเปีย
พระเจ้า
สรรพคุณอ่านสรรพคุณดิ
โซเฟียนะคะหญิงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ว้าหญิงไทยเลย
ขี้อ้อน service ดี
พี่ซีทำไม ฮะพี่ซีทำไม
ไม่ห่วงตัวนวดได้
ไม่ใช่พี่ซีทำไม
เต็มที่ทุกงาน
พี่ซีทำไม
แตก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 หน้าบวกสามร้อย
เอ้ย
สามร้อยเยอะป่ะหรือว่าไง ถ้าเป็นอย่างงี้บวกป่ะบวกป่ะ
บวกดิ
ยอมบวกปะ
บวกเหรอ
ปล่อยปล่อยปาก แม่งเลย
โอ้โห
พี่แม่งพูดมากเลย
เหี้ย
นี่มันของจริงวะ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่ก้นไม่สด ไม่รับ
เรื่องผมไว้ใจหวีเรื่องหีไว้ใจเมฆ
สองน้ำ
เฮ้ยหกสิบนาทีพันหนึ่งเหรอ
เออชั่วโมงหนึ่งพันหนึ่ง
โอ้อันนี้คุ้มกว่าเมื่อกี้ป่ะหรือว่าไง
คุ้มกว่าวะ
โอ้โหคุ้มกว่าด้วย
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย กดดูรูปนานจังล่ะ
เฮ้ยอย่างเงี้ยโอ้ยพี่เมฆเป็นไง
เฮ้ย ทางกูเลย
โซเฟีย
โซเฟียโซเฟีย
โซเฟีย
เลียไหมอย่างงี้อย่างอย่างนี้เลีย
แบบกระชับ
ไม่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 เหลือ
ไม่
พี่แม่งสุดที่หายเลย
นี่ไงนมโตโตนี่ไง
นะโอ้โหน่ากลัวดีนะ
โอ้น่ากลัวเอาตรงตรงลงเอาไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเลือกเลือกหาคนใหม่ดีกว่า
เลือกหาคนใหม่ด้วย
ผมเยอะว่ะ เฮียเอ้ยสายที่แมนเลยนี่
ผมผมผมไม่มีอ่ะ
โอ้โห
เป็นไง
สไปเดอร์แมน
ไม่แมนเลยนะ
เกี่ยวอะไรกับผมวะพี่
อ่านอ่านสรรพคุณนี่อ่านสรรพคุณนี่
เฮ้ย
สรรพคุณเป็นไงบ้าง
นี่อะไรวะ
ไอสรรพคุณไม่เท่าไหร่มันมีนี่นี่นี่อ่านรีวิวที่คนที่เขาเคยไปแล้วนี่อ่าน
สี่สิบนาที ฮะ เออส่งการบ้านน้องใหม่ รัชดายี่สิบ การบ้านรัชดาเทสงานราคาพันสี่ แต่บริการเกินราคา
อุ้ย
พี่ไปเปล่าพวกผมออกให้คนละห้าร้อยเนี่ย
หืม
ให้ยืมมา
เออ
ออกให้เลยก็ได้เอา
ออกให้เลยคนละห้าร้อย
เอาเปล่า
เอาดิ
ฮะ
เอาดิ
จริงป่ะ
เอาเลือกก่อนเลยคนไหนเอาเลือกก่อน
อย่าด่านะ
เอาเปล่าวะตังค่าบีบีกัน
อย่า กูกูกูเอาแพงๆเลยนะเอาสองพันเลยนะ
จบกัน
ไม่มีสองพันไม่มีเต็มเต็มที่ก็
เออใจเย็น
เอาเหรอ
ประมาณนั้นเลยมั้งลองดูคนไหน
โอ้โห
หมดแล้วน่ะ นี่มันมีเขตบอกด้วยนะนี่เห็นไหม
จริงเหรอ
เออเนี่ยปิ่นเกล้าอะไรรังสิตก็มี
หาแถวแถวนี้ดีกว่าไหม จะได้ไม่ต้องไปไกล เขาเขามาหาปะเนี่ย
เราไปหาดิ
เราไปหาเนี่ยพวกนี้เขาเขา
นี่ไงรังสิตเฮียได้อยู่นี่ นี่
ได้ปะ
เฮ้ย
กุ๊กกิ๊กเหรอ
ทางกูเลยกูกิ๊กกูกิ๊ก
เฮ้ยอยู่รังสิตนี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่รังสิต
ปทุมรังสิตเดี๋ยวอ่านอ่านสรรพคุณกันเนี่ยสรรพคุณ
นะ
อัญญะด้วยนะ
เฮ้ยธัญญาด้วยนะ
นี่น้องกุ๊กกิ๊บอกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เอ้ ยไทยอะไรเปอร์เซ็นต์
หุ่นนางแบบไม่เคยศัลยกรรมผิวเนียน งาน feel แฟนเฮ้ย feel แฟนด้วย
ฟิวแฟนป่ะ แบบนี้จัดป่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ยไม่เหลือ
เลียปะเนี่ย
นี่แหละวอลอยู่นี่แหละ
คนไหนคนไหน
เนี่ย
ไหนหันมาดูดิคนไหน
กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ เอ้าไอ้เหี้ย